หัวหน้าเผ่าอยู่ไหมครับ อ๋อ โอ้ หัวหน้าเผ่า สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวพี่ เป็นไงมาไงนี่
โอ้ มันแวะมาหาหัวหน้าเผ่าเลยว่า จะมาขอคำแนะนำหน่อย
คำแนะนำอะไรเนาะ
ผมบางทีอะ ผมทำคลิปออกไปอะ มีคนเขาคอมเมนต์แบบว่า ไม่ค่อยดีอะ ทำให้เรารู้สึกบั่นทอนจิตใจ หรือในคอมเมนต์ในทางที่
ไม่ดี
ไม่ดี คือทำให้เราแบบว่ารู้สึกไม่ดีเงี้ย เราควรจะทำไง
ก็ใส่ว่าพวกเกรียนคีย์บอร์ดมาคอมเมนต์ใช่ไหม
เออ ประมาณนั้นครับ เหมือน
มึงกินแบบนี้ทุเรศ มึงตัวอ้วน
ใช่
มึงไม่พอดังหรอก มึงเตี้ย มึงมีเคราอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็แต่ว่าจะถามว่าต้องตอบโต้คืนไหมใช่ไหม
ครับ เราควรจะทำยังไง เหมือนคนที่ทำ เหมือนตอนนี้กำลังทำใหม่หลายคนเนาะ เผื่อจะได้คนที่เขาทำก็อาจจะได้รู้ว่ามันเป็นกฎ มันธรรมชาติของการทำคลิป เหมือนพวกที่เรา บางทีคนที่ยกเลิกเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย คอมเมนต์ไม่ดีบ้าง ที่เราจะเจอ เราไม่เคยทำช่องทำเพจอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ ในฐานะที่หัวหน้าเผ่าทำมานานเนาะ ก็คนติดตามก็เยอะเนาะ 470,000 เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อาจจะให้คำแนะนำได้นะ สำหรับคนที่มือใหม่นะครับ
ได้ครับ ก็ถามว่าเจอคอมเมนต์เนี้ย ทุกคนน่ะจะเจอคอมเมนต์แบบเกรียนๆ ก็เขาเรียกว่าพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะ เราต้องคิดว่าเราหนึ่งเราเป็นคนสาธารณะเนี่ย ในเมื่อเราทำคอนเทนต์ต่างๆ เราเนี่ยต้องยอมรับก่อนแล้วว่าคอนเทนต์ที่เราทำออกไปเนี่ยมันมีสองอย่าง หนึ่ง คนไม่ชอบ สอง คนชอบ คนที่ชอบเราเขาก็ชื่นชมเราติดตาม คนที่ไม่ชอบเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ว่า เฮ้ย มึงแม่งกินอย่างนี้ไม่มีคนดูหรอก เฮ้ย โห กินอย่างนี้แม่งสกปรกว่ะ มึงมันตัวเตี้ย มึงมันตัวดำ ถามว่าเราจำเป็นต้องตอบไหม เรามีอย่างเดียวคือเก็บไว้ในใจ เอาคำพูดต่างๆ ที่เขาตำหนิติเตียนเราเนี่ยมาคิดมาวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องด่าเรา เขาด่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะได้เอาสิ่งที่เขาด่าตำหนิเนี่ยมาปรับปรุงเกี่ยวกับการทำคลิป ถามว่าปัญหาทุกคนเกี่ยวกับการทำคลิปเนี่ยมันมีคนด่าไหม โอ้โห ทุกคน ร้อยพ่อพันแม่มันด่าเราอยู่แล้ว ผมเนี่ย 1 ปีคนเลิกติดตาม 50,000 คน ทำคลิปไม่ถูกใจชาวบ้าน
ไม่ คือบางทีคนที่ทำใหม่เขาก็นั่งถามเลยว่า เฮ้ย ทำไมต้องเลิกติดตามเรา เราทำอะไรผิด มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
โอ้ ธรรมชาตินะครับ
1 ปีคนเลิกติดตามผม 50,000 คน ถามว่าเราเสียใจไหม ไม่เสียใจ ขอบคุณ อย่างน้อยหนึ่งครั้งเขาเคยมาติดตามเรา เราอาจจะทำเนื้อหาที่เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบ
วันหนึ่งเขาไม่ชอบเขาก็ไป แต่คนใหม่เนี่ยเขาก็เข้ามาดูเรานะ อย่าไปท้อ เขาทำขี้เกลืออะไรใช่ไหม
ใช่
ทำไป มีหน้าที่ทำ ทำอย่างเดียว
ไม่ คืออยากให้คนที่เริ่มทำใหม่นะ เขาอาจจะไม่เข้าใจว่า เฮ้ยทำไมเลิกติดตามเราทำไม
อืม
ทำไมคอมเมนต์ว่าเราเงี้ย
อ่า
ก็รู้ว่าเราแสดงทำคอนเทนต์
ใช่
เพื่อเดี๋ยวกลัวเขามาคิดน้อยใจแหละไม่ทำต่อมาล้มเลิกความคิดเนาะ
อ่า
อีกอย่างก็คือว่าการทำคลิปออกมาเนี่ยพอไปดูข้อมูลเนาะดูผู้ติดตามนี่ดูแค่ 0.6%
อ่าฮะ
ผู้ไม่ติดตามเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเหมือนกันทุกคนไหมที่ในฐานะหัวหน้าเผ่าทำมาก่อน
อ่าฮะ เป็นเหมือนกันหมดแหละ
อ๋อ
ไม่แปลกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อ
มีคนติดตามมันก็ต้องมีคนที่ไม่ติดตาม นี่เห็นไหมก็เนี่ยป้าย YouTube สิ่งของต่างๆเนี่ย ผมไม่ใช่ได้มาจากอะไรนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์
อืม
ไม่มีอะไรเลย แต่หนึ่งเนี่ยเรามีความสามารถเฮ้ยเราคือน้องที่ทำยังไงแม่งคนจะดูเราวะทำเหมือนคลิปกินข้าวอ่ะกินดีๆก็มีคนดูถามว่าดูจริงไหมมันดูแต่ว่าเขาดูแล้วเขาไม่ติดตาม คนในโลกเนี่ย คนกินข้าวทุกคน
อืม
คนกินข้าวทุกคนแต่จะกินข้าวยังไงเนี่ยให้โลกจำในเมื่อทำให้โลกจำแล้วเนี่ยนั่นแหละคือคนที่จะติดตามอุ้ยทำไมนี่แม่ง มันกล้าทำอย่างนี้วะ
อืม
ทำไมมันกล้ากินแบบเนื้อตอนใหญ่ๆทั้งที่คนก็ด่า
อืม
เราไม่แคร์
ไม่แคร์
ไม่แคร์ผลตามมาคืออะไร คือการทำคลิปเนี่ยเอาง่ายๆคือมันมีรายได้
แล้วจะมีคนจำพวกหนึ่งนะที่เขาบอกใช่สิคุณมีอันนั้นมีอันนี้คุณมีกล่องคุณมีเงิน
อ่า
คือใช้ข้ออ้างนะว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอก
ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยว
มันเป็นข้ออ้างโอ้ยคุณกล้องดีโอ้ยคุณมีทีมงาน
อืม
ฉันไม่มีเวลาไม่เกี่ยว
เกี่ยว
นี่สมองล้วนๆคิดอย่างเดียวคือทำอะไรให้คนดูแล้วคนติดตามแล้วก็แชร์
อืม อืม
อย่าไปคิดว่าทำอะไรแล้วคนแค่ดูแล้วคอมเมนต์ติดตามครับอันนั้นคือคนติดตามทิป
อ๋อแลก sub กัน
แลก sub อันนี้คือผีนะ
ไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์
บางคนนี่บางคนติดตาม2-3 หมื่นแต่ยอดดูคลิปไม่ถึง100นี่
ก็นั่นแหละคือการแลก sub มา
อ๋อ
การได้ผู้ติดตามมาได้แบบเรียกว่าทิปหรือว่าผี เป็นการแลก sub กันอันนี้ผิดกฎนะ
อืม
ผิดกฎชุมชนละเมิดชุมชนมาทำให้เพจปลิวได้อย่าไปหาทำนะจะคิด
อ๋อ
เออ
ครับ แล้วหัวใจเลยที่ว่า อยากให้คนติดตามเนี่ยต้องทำไงถ้าคลิปไม่มีคุณภาพไม่น่าดูหรือเดี๋ยวอะไรหัวใจหลักๆเลย
หนึ่งคุณภาพ
อืม
ทุกคนเนี่ยแข่งคุณภาพสองการสร้างตัวตนทำยังไงให้โลกออนไลน์เนี่ยรู้จักเรามากที่สุด
อืม
รู้จักในลักษณะเตี้ยตั้มลำขาว
เออ
เนี่ยสรีระชัดเจนเนาะ
อันนี้ก็เหลือพรแสวงอย่างเดียว
เหลือแต่พรแสวงพรสวรรค์แล้วเหลือพรแสวงหนึ่งคุณคลิปคุณภาพสองสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สามไม่ต้องไปแคร์ใครอ่ะกูทำเดียวคือเพื่ออะไรได้ มีแค่นี้แหละ
เหมือนล่าสุดเนี่ยผมกลับไปบ้านเนาะ
อืม
ผมบอกว่าโอ้ไปทำคลิปอะไรมันบ้าๆบอๆเนาะคนแต่ผมไม่คิดหรอกเพราะว่าผมถือว่าผมหาเงินเนาะ
โอ้ หาเงิน
คลิปนี้นะผมที่มาสัมภาษณ์หัวหน้าเผ่าเนาะผมอยากจะเป็นให้เป็นแรงบันดาล
ให้กำลังใจไป
ครับเป็นแรงบันดาลใจกับมือใหม่ที่เขาเริ่มทำ
ครับ
อย่าเอาตรงนั้นมาเขากล่องดีเขามีพรรคพวกอย่า
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เอาตรงนั้นมาอ้างเนาะไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยว
มันขึ้นกับเรา อ๋อคือปัจจัยหลักๆคือต้องทำคลิปให้มีคุณภาพเนาะ
คุณภาพถ้าเกิดทำคลิปเยอะแล้วไม่มีคุณภาพเขาเรียกว่าคลิปขยะ
อืม อ๋อทำไปก็ไรบอย
ทำไปก็ไรบอยมันมีประโยชน์หรอคุณทำไปแม่งรกหน้าเฟซเปล่าคนน่ะคนเลิกติดตามไปคลิปขยะแหละต
อืม อืมมันื่
นเช้ามาเต็มดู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 ใครจะไปดู
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็
ได้อะไรจากการดู
อื
ตื่นเช้ามาเฮ้ยไม้
ม
วิธีการทำไม้ให้ตรงมันต้องทำยังไงบ้างหนึ่งเช้ามาเช็ดสองทำความสะอาด นี่คือประโยชน์
แล้ว การหาตัวตนให้ตัวเองให้เจอนี่ก็มีส่วนไหมหัวหน้ามีไหม
ก็มีส่วนก็คือทำสิ่งที่เราถนัดก่อน
มีส่วนเนาะ เออเนาะทำให้
ผมถนัดเล่าเรื่องถนัดพูดถนัดเล่าเรื่องรบเราก็พูดเรื่องรบนะคนที่ได้ติดตามเราก็คือคนเขาชอบในสายเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเขาชอบนอนฟังจ่าคิดสายกินค้าขายคนเป็นลูกค้าเขาก็ติดตามเราเกี่ยวกับการค้าขาย
อ๋อ
อย่าแค่นั้นไม่พอได้ขายของด้วย
อืม อืม
เป็นการสร้างแบรนด์ไปในตัว หมูทอดอะไรหมูทอดจ่าคิดใช่ไหม
อ๋อ หมูทอดจ่าคิดหมูพ่วง
อร่อยนะ
ก็อร่อยก็ได้แรงบันดาลใจจากหัวหน้าเผ่าเนาะให้เราเริ่มทำจากสิ่งที่ใกล้ตัวเราก่อนเออหาค้นหาเราก่อน
เออ ใช่ แล้วค่อยขยับขยาย
พอจะย้ายไป
ไม่ต้องคืออย่าเพิ่งไปลงทุนมากแต่อย่างน้อยคือ
อืม
อย่างน้อยโทรศัพท์คุณถ่ายไม่ชัดเนี่ยคุณก็ต้องแบบ ถือกล้องให้มันนิ่งนะอย่าแพนซ้ายแพนขวา
อืม
ไม่ต้องอ้างว่ากล้องมันระบบกันสั่นไม่ดีก็คือนิ่งๆอ่ะ
นิ่งเอาให้มันอืม
นิ่งไว้ก่อน ประมาณนี้
โอ
ทุกอ้ย่างอยู่ที่คุณภาพและเนื้อหาเท่านั้นจะทำให้เรามีผู้ติดตามเยอะแล้วก็
อืม
สามารถผลตามมาคือการสร้างรายได้ผมมีรายได้หลักล้านต่อเดือนนะ
อะไรเรา อืม
อย่างน้อยก็1 ล้านอ่ะ จริง
ต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือนครับผม
โอ้นี่ครับ
ไม่ได้โม้นะ
นี่ครับคือคลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อให้คนที่มีข้ออ้างเยอะๆเนาะหรือว่าพวกที่เจอคนมาคอมเมนต์ด่าอะไรมันพอเดี๋ยวรู้สึกเอ้ยกูไม่เคยโดนใครด่าแล้วทำถอดใจไปอย่าไปคิดครับเพราะว่าคนที่เขาทำมาก่อนเขาก็เจอมาก่อน
ใช่
ไอ้ส่วนเขาพูดเขามีปากให้เขาพูดไป
พูดไป
พูดไปเลยใครจะว่ามุงบ้าๆกันแล้วแต่เขา
ไม่สน แล้วแต่
เราก็ทำมาหาเงินเลี้ยงครอบครัวเราไปเนาะ
แมน
โอ้ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเด้อสำหรับความรู้โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม